มาทำข้อสอบภาษาอังกฤษแบบตอบได้ง่ายๆภายใน 1 วิกับครูพี่ทาม์ยเช่นเดิมนะครับ ข้อนี้ตอบอะไรดีครับทุกคน ซึ่งแน่นอนว่าข้อนี้เนี่ยดูจาก choice เห็นไหมครับ เป็นคำกลุ่มตระกูลเดียวกันแค่เหมือนแบบอาจจะเปลี่ยนรูปต่างๆเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันวัด structure อีกแล้ว และเมื่อเจอ structure อย่าพึ่งแปลนะย้ำหลายรอบเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูซิเราควรจะตอบอะไร ก็ต้องมาดูว่า choice ที่มันเว้นว่างไว้เนี่ยเขาต้องการอะไรก่อนนะครับ We can buy office dot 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 such as desks and printers from any of our company's approved vendors สังเกตไหมครับ we can buy อันนี้เนี่ยมันเป็น subject และ verb ชัดเจนsubject ก็คือ we ใช่ไหมครับ verb ก็คือ can buy ซื้อเสื้ออะไรดี office จุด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 แล้วก็ต่อด้วย such as ซึ่ง such as เนี่ยนะครับมันเป็นคำเชื่อมที่จะต้องตามหลังด้วยคำนาม แต่ทีนี้เนี่ยเวลาเราแบ่งตัดประโยคเนี่ยแล้วตัดคำเนี่ยเราก็จะได้ว่าเราตัดตรง such as ก่อนเลย แสดงว่าเวลาเราซื้อ office อะไรสักอย่างถูกต้องไหมฮะอะไรสักอย่างที่มันเกี่ยวข้องกับ office ทีนี้เนี่ยเมื่อมันมี 2คำที่เป็น phrase แบบนี้คือ 2คำเรียงกันเนี่ยเราเรียกว่าวลีหรือ phrase นะครับ คำที่อยู่หลังสุดจะต้องเป็นคำนามครับทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาดูใน choice เลยคำไหนที่เป็นคำนาม equipped เป็น verb เห็นไหมฮะ equipping ก็เป็น verb ing ใช่ไหมฮะequipment ลงท้ายด้วย ment แบบนี้เนี่ยแสดงว่าเป็นคำนามนั่นเอง แล้วก็สุดท้าย equipped นะในกรณีแบบนี้อาจจะเป็น verb ช่อง 3 หรือ verb ช่อง 2 ก็ได้เพราะมันเติม ed ดังนั้นเนี่ยพอเห็นปุ๊บว่าเฮ้ย office ตามด้วยอะไรสักอย่าง ซึ่งหลังสุดต้องเป็นคำนาม เราก็ตอบ choice C ได้แบบโอ้โหวิเดียวก็ทำได้แต่ถ้าสมมติต้องการที่จะแปลเราก็จะได้ว่าเฮ้ย we can buy office equipment นะก็คือเราอาจจะเราเนี่ยสามารถซื้ออุปกรณ์ออฟฟิศนะอุปกรณ์สำนักงานนะครับ such as เช่นนะ such as ตรงนี้แบบนี้ต้องตามด้วยคำนามเท่านั้นนะครับsuch as desks and printers นะก็คืออาจจะเป็นโต๊ะอาจจะเป็น printer นะครับ from any of our company's approved vendors จาก vendors ก็คือเป็นร้านค้านะครับร้านค้าที่เหมือนแบบได้รับการยอมรับ ในกรณีแบบนี้อาจจะเป็นร้านค้าที่เป็นคู่สัญญานะของบริษัทเรานั่นเอง เพราะฉะนั้นในกรณีแบบนี้สังเกตไหมครับว่าจริง ๆ ไม่ต้องแปลก็ตอบถูกเอาจริง ๆ เน้นว่าอย่าเพิ่งแปลครับให้ดูโครงสร้างก่อน